Deck หลับแบบปรับปรุงใหม่ deck หลับแบบปรับปรุงใหม่ หายไปตะ มันเป็นแผนที่วางไว้ยังไงล่ะฮะ เราจะใช้โคกะเอา Weezing ขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ Wigglytuff ตีไปเลยนะครับ เขาจะตั้งบอร์ดไม่ได้นะ ฉันชนะแล้วยังไงล่ะ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinci นะครับ วันนี้ได้อยู่กับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ วันนี้ผมมานำเสนอนะครับ deck หลับแบบปรับปรุงใหม่ deck หลับแบบปรับปรุงใหม่ นี่ผมตั้งชื่อเลยนะครับ Sleep Tier S Deck นี่เป็นไงมันอกมันใจสุดๆ บางคนทำให้ deck นี้นะอยู่ใน ที บี ที ซี นะครับ ผมให้ Tier S ไปเลยนะครับ เพราะผมชนะบ่อยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผมใช้ deck นี้ชนะนะครับ โดยที่ deck นี้นะครับฉบับปรับปรุงเนี่ยจะประกอบด้วยการ์ดเหล่านี้เลยครับ ปิ้ง นี่ตามนี้ได้เลยนะครับ หลักๆเนี่ยก็คือจะใช้น้อง Wigglytuff นะครับ น่ารักไหมล่ะ นี่ดุกดิกดุกดิกดุกดิกแต่ผมยังไม่ได้การ์ดที่สวยกว่านี้นะ อันนี้คือสวยที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่มีนะครับ เป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวเสริมเนี่ยจะคือ Weezing คือน้องถังแก๊สนั่นเองนะครับมาตาโดกัสนะครับผม ข้อดีของมันคืออะไร คือมันใช้จี้แค่หนึ่งปล่อยการ์ดได้ แล้วก็เลือดค่อนข้างเยอะนะครับ มันยืนอยู่ได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ และถ้าจะยืนนานขึ้นนะครับ ก็คือมันมีโทกะด้วย เราใช้การ์ดโทกะควบคู่นะครับทำให้เราเนี่ยตอดเลือดฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆนะครับ บางทีผมใช้ไอตัว Weezing ชนะไปเลยนะ เพราะว่ามันเก่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำให้เรามีเวลาในการสะสมจี้ให้กับ Wigglytuff นะครับ ซึ่ง Wigglytuff อย่างที่รู้กันนะครับ มันค่อนข้างพลิกสถานการณ์ได้ เพราะอะไร เพราะเวลามันหลับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันตีทีละ แปดสิบ สองทีก็ตี หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วคุณผู้ชม สองทีก็ตี หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วคุณผู้ชม ซึ่งส่วนมากนะฝั่งตรงข้ามที่เป็นตัวร่างสามหรือตัวที่มันเป็น meta ของเขาตัวหลักเนี่ย ถ้าเขาหลับคือตุย และเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เราไปดูความเก่งกาจของ deck นี้กันเลยครับ มาเริ่มเลยละกันนะครับสำหรับแมตช์แรกแมตช์ใจนะครับ เอา อันนี้ไม่ดับทำไมเขายอมแพ้เลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เออเป็นไงล่ะ deck นี้เก่งขนาดที่ว่ายังไม่ทันเล่นก็คือฝั่งตรงข้ามยอมแพ้แล้วนะ เราเจอ deck อะไรไม่รู้นะครับ ลงด้วยปูปูลินก่อน ไม่ใช่ปูลินดิ นี่ถ้าจะให้ดีนะ คือการ์ดถือว่าขึ้นไม่ดีนะทุกคน เพราะว่าถ้ามันขึ้นดีเนี่ย มันควรจะมี Weezing แล้วก็ร่างสองมาเลยนะครับ เราจะได้แบบ เก็บจี้ได้เลยนะครับ แต่นี่มาตัวเดียวนะครับ เขาเป็น deck มิวทู sleep ว่ะ มิวทูกับ ตัวหลับ เอาละเริ่มต้นด้วย เอา Weezing แล้วก็อันนี้เผื่อรีทีทรีทีท พยายามอย่าให้น้องลูกโป่งปูลินของเรานะครับ เสียเลือดก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวหลักเนาะแล้วเวลามันเป็น อี เอ็กซ์ หรืออะไรเงี้ย มันจะเก่งไง ตอนนี้มันยังไม่เก่งนะ นี่ไปเลยครับ การแดง แสลงในใจ หัวเราะแล้วเปล่า ต่อด้วยจบ turn เออเขาจะเล่นอะไรอ่ะ เอ้ยทำมาเป็น แสดงว่าไม่มีการ์ดอะเด้ เฮ้ยโอ้ มิวอีกตัวโอ้โห มาแล้วอีตังเซอร์ไนท์อย่าให้มันตั้งอ้าวมาแล้วครับหลักการของผมคือเดี๋ยวผมจะเอาน้อง เอ่อจิกกี้พับลงมาก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะมันใช้เวลาในการปั๊มจี้นานเราก็จะเสียตาไปในเปล่าประโยชน์โดยไม่โจมยังไม่ได้โจมตีเขาอะดิ รีทีดรีทีด กลับมาลูก ไปเลยน้องถังแก๊สนี่ ติดจี้ให้หน่อยวิเราตีนางบิวทูแรงด้วยนะแต่น้องถังแก๊สจะตายก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมเพราะว่า น้องเกิดมาเพื่อเสียสละให้กับน้องวิกกี้พับอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ตายก็ดีนะครับ ปล่อยแก๊สไปเลย นี่ตดใส่ ป้าบเป็นไงล่ะ เหม็นละเด้โถเอ้ย พุ่งชน พุ่งชนเออ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ มา เขาจะตั้งอุ้ยเขายังตั้งเซอร์ไนยังไม่ได้นะยังเป็นโชคดีของเราอย่าให้มันตั้งได้นะครับมาแล้ว <laughs> เขาตั้งบอร์ดแล้ว ตีเข้ามา บับโอเค โอเค เพิ่มเลือดให้กับมาตาโดกันนะเผื่อเขามี attack เพิ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเขาไล่ร่างสามมามาตาโดกัสจะตายเลยนะ เขาจะยอมหรือเปล่า ไม่หรอกหรือเปล่าพูดกับใคร อืม พุ่งชนตาบขวด นี่เลือดเหลือยี่สิบอะดีเขาจะเอาดีปะวะหรือว่าเขาจะตี อุ้ยเซอร์ไนท์มาหรือเปล่าโอเคยังเกือบหายใจไม่ออกอย่ามานะเจ้าเซอร์ไนท์ มา <laughs> อุ้ย ทำไงดี ทำไงดีครับเนี่ย เฮ้อ หัวด้วย หลับทำไงดีในสถานการณ์นี้คุณผู้ชม เราต้องรอดไปให้ได้ ป้าบตาย ลินเจ้าขึ้นมาแทน ตายห่าแล้วทำไงดีล่ะ นี่อุ๊ย อ้าวเขาคำนวณผิดนะจ๊ะเพราะฉันคิดไว้แล้วยังไงล่ะ เพราะ ยังไงนางนี่มันก็ต้องตาย เราก็ไม่ต้องตีมันเลย <laughs> หายไปซะ เขาจะเอาตัวอะไรขึ้นมา เขาตัวหลับขึ้นมาแน่เลยเขาไม่ยอมปล่อยให้เซอร์ไนท์มันตายหรอกเออถ้ามันเราไม่หลับนะผมจะใช้ซาบีน่านะ เพราะเขาไม่สามารถถอยได้ หรือเปล่า อาจจะถอยได้แต่ว่าก็ยังดีกว่าให้เขาใช้จี้ไปโดยแบบ ฟรีๆอ่ะอะ หลับ โอ้โหหลับสนิทตลอดคืน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮึบ ด็อกเตอร์ช่วยด้วย ไหม ติดจี้ก่อน อืม ให้ด็อกเตอร์แหละ อึ๊บอึ๊บเชเลตการ์ด เขาอาจจะ มีร่างสองอยู่บนมืออย่าให้มันมีเซอร์ไนท์มาอีกนะ ก็คือถ้ามีเซอร์ไนท์ก็คือเขากรีดอยู่นะเมื่อกี้เรียกโปเกมอน basic ฮึบ ป้าบ ฮึบ ไปช่วยเพื่อนนะครับ อืม ตีไม่ได้เพราะว่าหลับสนิทตลอดคืนจะตื่นไหมเนี่ยชีวิตเนี่ยคือถ้าเราฟื้นสักพักหนึ่งเนี่ย โอโอเคฟื้น เราดูว่าเขาจะติดจี้ตรงไหน เราอาจจะใช้ซามิน่าในการจัดการเขาครับ เขาต้องตีมาแน่ๆหลับอีก ไม่นะ ฟื้นขึ้นมา โอ้โหยังจะหลับโดน ทำไงดีครับ ตีขึ้นมาแล้ว เพื่อ ตื่น นี่ไงล่ะ ฟื้นขึ้นมาแล้วจากความฝัน โคกะจะล่างฮึบ ตบดีไหม ให้มันอยู่ตรงนี้ตบไปเลยให้มันรู้แล้วรู้รอด ป้าบ นี่ไงล่ะ หลับก็คือเราชนะเลยนะถ้าหลับ หลับเถอะ ขอร้อง วาย ฮัลโหล ยังจะฟื้นก็อีกมันต้องเอาถอยแน่เลย แต่ถ้ามันถอย อืมโอ้โหมาแล้วไอ้ร่างสอง เราอาจจะชนะนะเนี่ยไหมใช่ ใช่ชนะดิ เดี๋ยวดูว่าจะใช้ซาบีด้าในจังหวะไหนนะครับสลับตัวขึ้นมา เขาต้องเอาเซอร์ไนท์ถอยอุ้ยไม่ต้องถอยว่ะเขาสู้สุดใจหรอ เฮ้ยเพิ่มเลือดมันไม่พอนะครับเนี่ย จริงป่ะครับคุณ โอ้โหเอามิวทูเข้ามา อืม ติดจี้ติดจี้ด้วยอ้าวเรารู้เลยเธอจะเล็งอะไร เฮ้ย ฉันจะต้องตื่น เข้าใจไหม นั่นไงล่ะไม่หลับ ใช้ซาบิด้าเนาะ กระแทกสักคนหนึ่ง ติดจี้ก่อน ให้กับ Wigglytuff แล้วก็ใช้ซาบีน่าลุย เพราะว่าเขาไม่มีการตีกลับเราได้เว้ยเน่ไงล่ะมันเป็นแผนที่วางไว้ยังไงล่ะฮะ เนี่ยแล้วเขาถอยไม่ได้นอกจากเขามี speed เนาะแล้วก็ต้องเสียจี้ตรงนี้ใช่ชนะแน่เอาอะไรไม่ชนะครับคุณ บับ นี่หลับไปเลย ก้อยอย่าตื่นขึ้นมานะจ๊ะน้องจ๋า ตื่นทำไมแกตื่นขึ้นมาล่ะ แกใช้จี้ถอยหรือเปล่า แกบอกมันนะ speed เหรอ อ๋อไม่ใช่แล้วมีเซอร์ไนท์ปะ หลับอีก ดูมันจะทำอะไร หลับโอ้โหชีวิต ชีวิตนะ ฉันจะต้องฟื้นให้ได้นั่นไงล่ะ <laughs> ตายซะเถอะนะจ๊ะคนดีจ๋า อืม ฮ่าฮ่า ฉันชนะแล้วยังไงล่ะ ฮ่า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  บัก มิวทูเหรอมิวทูเด็กมิวทูลาก่อนนะจ๊ะ เย้ ค่ะและสำหรับใครที่เล่นเกม Pokemon TCG Pocket นะครับแล้วก็เล่นเกมมือถือเกมอื่นด้วยอย่างเช่นเราต้องเปิดบอทเนี้ยเราต้องมีมือถือสองเครื่องถูกไหมเพราะเราเล่นโปเกมอนด้วยมือเราอยู่เนี้ยแล้วก็เปิดบอทอีกเครื่องหนึ่งถูกไหมปัญหานี้แก้ได้ไม่จำเป็นต้องซื้อมือถือผมขอแนะนำแอปนี้เลยนะ UgPhone คุณผู้ชมมันคือแอปพลิเคชันนะครับที่เป็นระบบเช่า Cloud นั่นเองนะครับพูดง่ายๆเราไม่ต้องมีมือถือเราเหมือนเช่ามือถือมาแบบออนไลน์คุณผู้ชมแล้วเราก็เปิดไปเลยแบบฉ่ำและระหว่างที่เรากำลังเล่นเกมโปเกมอนนะคุณผู้ชมเราก็เปิดบอทอีกเกมนึงไปเลยแบบฉ่ำมือถือก็ไม่มีทางร้อนเข้าใจปะเพราะเราใช้มือถือของเขาครับในการเปิดบอทนั่นเองนี่เป็นไงการใช้ง่ายมากครับสามารถโหลดนะครับแอปนี้นะครับจาก Google Play นะครับผ่านมือถือก็ได้หรือนี่บนเว็บไซต์นี้ก็สามารถทำได้พิมพ์ UgPhone คือมาเลยคุณผู้ชมซึ่งเวลาเราเล่นเนี่ยเราสามารถทำได้สองแบบนะครับก็คือโหลดเกมผ่าน Game Center ธรรมดาปกตินะครับหรือเล่นเกมผ่าน Google Play ได้ทั้งสองแบบนะครับวิธีการโหลดก็ง่ายๆมากก็เข้า Google Play ปกติเนาะล็อกอินต่างๆแล้วก็เลือกแอปพลิเคชันซึ่งเราสามารถสลับหน้าจอไปมาด้วยเนี่ยทำอย่างง่ายๆเลยเนี่ยเห็นปะโกโกมัฟฟินอ่ะผมกำลังโหลด patch อยู่หรือว่ากำลังเปิดบอทอยู่ผมก็สามารถสลับมาเล่นโปเกมอนโดยที่ผมไม่ได้ปิดเกมโกโกมัฟฟินอ่ะคุณผู้ชมคือโกโกมัฟฟินก็เล่นกันไปเลยแบบฉ่ำนี่ตอบโจทย์มากนะครับเนี่ยหรือจะเปิดสามอันไปเลยแบบฉ่ำอันนี้คือแพ็กเกจของเขาอันแรกสุดเนี่ยคือ ยู วี ไอ พี นะครับก็คือสามารถทดลองใช้ได้นะครับสี่ชั่วโมงเลยนะไปใช้แบบฉ่ำได้เลยและถ้าสมมติเราโอเคแล้วเนี่ยมันตกแค่วันละประมาณสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสิ่งที่จะได้ก็สเปคตามนี้เลยนะคุณผู้ชมก็สามารถได้มือถือถึงสามเครื่องนะครับเป็น Android สิบใดๆนะครับแรมอยู่ที่สามกิกรอมอยู่ที่สามสิบกิกนะครับแต่ผมแนะนำอันนี้คุณผู้ชมเป็นอีกแพ็คหนึ่ง จี วี ไอ พี คุณผู้ชม เพิ่มจากเดิมแค่วันละสองบาทก็ตกเป็นวันละสิบสองบาทอะแต่ดูดิได้มือถือถึงสี่เครื่องนะครับ Android เป็น Android สิบ เนาะ แรม สี่ กิกนะครับแล้วก็ ROM หกสิบสี่ กิก นี่ อันนี้เหมาะสำหรับการสายเปิดบอทมาราธอนแล้วก็ทำอะไรไปเรื่อยไปเอ่ยโดยที่ไม่กินพื้นที่มือถือนะครับไม่ว่าจะเป็นฮงไกสตาร์เรลโปเกมอนอะไรเนี่ยเราเล่นแบบเยอะมากถูกปะเราปกติเราต้องโหลดเข้ามาในเครื่องเครื่องเดียวคุณผู้ชมแต่นี้ไม่ต้องเออสุดยอดไปเลยปะซึ่งถ้าใครสนใจนะครับก็ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดนะครับไว้ใต้คลิปแล้วถ้าสมมติว่า redeem invite ตรงเนี้ยโค้ดตรงนี้เนาะแล้วก็ดาวน์โหลดจากลิงก์นี้นะครับจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมไปอีกนะครับประหยัดมากในยุคที่เล่นเกมเยอะๆไม่จำเป็นต้องซื้อมือถือแพงๆนะครับเพราะเขามีบริการเหมือนเช่าพื้นที่มือถือให้เราเล่นได้แล้วโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อมือถือแพงๆเลยแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องร้อนด้วยไงฝากไว้ด้วยนะครับ UgPhone ครับมาตาที่สองฮึบนี่เฮ้ยเฮ้ยเขาเอาเด็กมาตาโดกัสมาว่ะเล่นกับอะไรอ่ะแกมีร่างสองอยู่หรือเปล่าถ้ามีแล้วก็อ่ะแกกรีดไปก่อนเลยจะไม่ให้แกแปลงร่างหรอกนะฮึบนี่เขาจะเล่นกับอะไรอ่ะวิฟซิ่งมันต้องเล่นกับอะไรวะเออจะได้รู้แล้วเอ้าเป็น weezing ต่อเฮ้ยเขาก็อาจจะปล่อยตัวหน้าเลยเหรอครับได้เด้ได้หรือเปล่าจะสู้ไหวไหมเนี่ยหลักการ basic เราไม่ขึ้นเลยการห่วยทุกรอบเลยตอนอัดคลิปอะเศร้าเลื่อนเราแค่หกสิบเดี๋ยวเราต้องรีบพัฒนาร่างนะเพราะว่าถ้ามันแปลงเป็นร่างสองอะมันตีก็คือเสียประมาณห้าสิบ point เลยนะเพราะว่าตีห้าสิบใช่ไหมไอ้ตีสามสิบใช่ไหมแล้วก็โดนพิษอีกสิบ สิบนั่นมาแล้วปล่อยแก๊สแน่ๆฮือต้องพัฒนาร่างก่อนครับเพราะว่าน่าจะตุยเลยถ้าสมมติไม่พัฒนาเนาะใส่เข้าไปต้องคำนวณดีๆนะครับใช้ซาบีน่าก่อนถ่วงเวลาไปอยู่ข้างหลังนี่แล้วถ้าเขาไม่เอารีทีทลงอันนี้เนี่ยเขาจะเขาก็จะปล่อยให้วิเอ่อตัวแรกเนี่ยตายเลยปึ๊บแถวลงไหมจ๊ะน้องจ๋าลองดูรีทีทนี่มีการเปลี่ยนลงมันใส่พิษอีกแน่เลยไอ้นี่ แล้วก็ตีเรา stamina นี้ผมเก็บไว้ก่อน ผมต้องตีตัวแรกก่อนให้เขาถอย และถ้าสมมติตัวแรกมันหายไปเนี่ย ผมจะสลับเอาร่างสองของไอ้เจ้าฟูดินนะ มาตี แต่ตอนนี้ยังไม่ตี ให้ให้มันแบบ สบายใจไว้ก่อนนะครับน้อง รอเลย พี่เตรียมตัวอยู่ ยังยังเพิ่มไม่ได้ เพิ่มเลือดก่อนครับ เดี๋ยวตาย จิกกี้พับ วิกกี้พับ ปั๊บปั๊บ ตี บึบ หลับ ถ้าหลับคือตุย ถ้าหลับเราไม่ตื่นคือตุย เขาจะมีโคกะบนมือไหม ไม่น่ามีหรอกเนาะ มีแค่สองใบเองจะไปมีอะไร นี่ อืม หลับ ต้องลุ้นว่ามีโคกะไหม ถ้ามีโคกะเขาจะรอด แต่ห้ามรอด เข้าใจไหม อัดคลิปอยู่ ถ้าเขาไม่ทำอะไรนะ มา อ้าว ซาบีน่า เข้าทางเลยครับอย่างเงี้ย พิษหาย แล้วเราก็ตีนี้ได้เลย แบบสบายใจเฉิบ อ่ะเขาโยนหัว อ่า ตื่นขึ้นมาก็ไม่มีประโยชน์แล้วจ้า เปลี่ยนร่างเลยนะครับ ใส่อันนี้ก่อน เบสิก ปึ้ง ปึ้ง พัฒนาผิดร่างนี่เกลเลยนะ ผิดตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดจี้ให้มันดีๆ ฮึบ ตีเข้าไป ตีไปเลย สามสิบ ปึ้ง ฮ่า เขาจะตัวอะไรขึ้นมานะ เขาจะเอา มาถ่วงเวลาไหม อ้าว ออกขึ้นมาเหรอแบบนี้ เขาตายนะเนี่ย เราจะเอาใช้โคกะเอา เราจะใช้โคกะเอา weezing ขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ wigglytuff ตีไปเลยนะครับ เขาจะตั้งบอร์ดไม่ได้นะ นี่คือแผน เน่ นี่ไง ฉันชนะแล้วยังไงล่ะ อ่ะ ฟูลินว่ะ อ่ะ อ่ะ เผื่อเราต้อง เราต้องเล่นแบบไม่ประมาทนะครับคุณผู้ชม ป้าบ โคกะขึ้นมือ กลับมานี่ แทน ไปเลยเฮ้ย แล้วก็พัฒนาร่าง นี่ไง พร้อมเสมอ ตี หมด ฮ่าฮ่า แกตั้งตัวไม่ได้แล้ว ปื๊อ ตุยไปเลยนะครับ ไม่ต้องหลับ หลับไปหลับในสุสาน อ่าเขาขึ้นไปแล้วนะจ๊ะ ตาฉันแล้ว ฮ่าฮ่า นี่เราต้องทำให้มันมันสวยงาม ตั้งบอร์ดให้มันสวยงาม เราต้องตั้งบอร์ดให้มันสวยงาม ฮึบ ฮึบ ตั้งบอร์ดให้สวยงามครับ แล้วก็จบ สวยงาม บ้า เย่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้เล่นทุกคนนะครับ ก็ถ้าใครอยากลองนะครับ ลองได้นะครับ เผื่อใครแบบเกลือไง ไม่ค่อยได้ตัวดีๆ นี่ มีตัวแค่นี้ก็สามารถเก่งได้นะครับคุณผู้ชม ถ้าชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็ติดตามกำลังใจให้ผมได้นะครับ มีคำถามอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ